ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผม มาอัปโหลดเกี่ยวกับ การทำงานของผมนะครับ ก็คือว่าก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ การทำงานก็ ผมก็รีบเฮ็ดอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็เฝ้านะครับ เพราะว่าบ่ได้เผาถ่านสองมื้อแล้วนะครับ ก็งานก็เฝ้า ไป ได้ระดับหนึ่งอยู่นะครับ ก้าวหน้าไปอยู่นะครับ คืบหน้านะครับ ก็ยังที่บอกตามแผนผังนั่นแหละครับ นี่แหละแบบมันนะครับ ผมก็ได้ก่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ การทำงานก็ พอใจอยู่ครับ แข็งแรงนะครับ เพราะว่า ผมก็สิได้ ก่อถ่วมนะครับ ถ่วมเลื่อยเตาขึ้นมาอีกสูงเติบอยู่ครับ เพราะว่า เวลา เปลวแก๊สเปลวหยังมันสะบัดนะครับ มันก็สิบ่ได้มีปัญหาฝุ่นละออง มันก็ สิบ่ได้มีปัญหาแล้วก็ลมนะครับ ลมก็สิเข้าบ่ได้นะครับ ก็ เหลืออีกก่อให้มันสูงนะครับ ก็ มาอัปโหลดให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ บางที่ เพื่อนๆอยากเฮ็ดนำก็โอเคได้เลยนะครับ การลงทุนผมบ่ทันได้ลงทุนจักบาทนะครับนี่ใส่แต่แห้งอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ดินเฮาก็เป็นดินอยู่นี่นะครับ แล้วก็ ขี้เลื่อย แล้วก็เฮาก็ไปขอจากโรงเลื่อยนะครับ ก็บ่ทันได้ลงทุนนะครับ ก็สิมีการลงทุนก็คือโครงหลังคานะครับ โครงเหล็กขึ้นโครงเหล็ก แล้วก็ สังกะสีแค่นั้นแหละครับ เป็นการลงทุนที่ประหยัดที่สุดนะครับ สำพ่อผมก็เลย มาบอกเพื่อนๆว่าเออถ้าเพื่อนๆอยากเฮ็ดนำแบบนี้ก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้นะครับโรงเตาเฮานะครับ ผมสามารถที่ขยับขยายได้นะครับ อันนี้ก็สอง สอง สองเตานะครับ สองถังนะครับ ถ้าเกิดมันเวิร์ก ขยับไปอีกนะครับ ก็ไปอีกก็ได้เพิ่มไปอีกด้านนี้ ด้านนี้อีกนะครับ อีกสองเตาแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับความสูง สบายได้เลยครับ โรงรถก็อาจจะอยู่ใกล้ๆนี่ครับ เห็นบ่นะครับ อันนี้เห็นบ่ครับเนี่ย เห็นบ่รถครับ อ่านะครับ ฝั่งนี้ก็รถครับ ฝั่งนี้ก็รถนะครับ นะครับทางนั้นก็บ้าน บ้านคนนะครับ ทางหน้าก็บ้านคนนะครับ สัมพ่อผม คิดค้นบ่หยุดบ่เซานะครับเพราะว่า อันใดที่ว่ามันเป็นแนวทางที่ว่ามันบ่มีฝุ่นละอองมันบ่กระทบนี่ผมก็ ค้นคว้าไปเรื่อยๆที่นี่ผมก็มีความคิดอยู่นะครับว่า ผมสิเอาแก๊สลงข้างล่างนะครับบ่ให้แก๊สขึ้นเทิงเลยบ่มีเลยนะครับผมกำลังคิดค้นอยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับเออ เดี๋ยว สำหรับ โรงเตานี้ผมก็สิอัปโหลดไปเรื่อยๆนะครับ มื้ออื่นก็คงสิ เกือบเกือบเสร็จแล้วก็ เอาเตามาบัด ว่างได้เลยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับสวัสดี